เป็นจบเหมือนเลโก้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำไซส์มาหลาย
ค่ะ
ๆ ไซส์
ค่ะ
แล้วให้พี่ไปต่อเชื่อมเองได้นะครับว่าพี่แล้วพี่ก็สามารถจัดวางได้เหมือนเลโก้
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าที่เราทำโมเดลให้ดูคือ ถ้าเราวางอันนี้ไม่ล้มอ่ะบ้านจริงก็จะไม่ล้ม
ค่ะ
อันนี้มันหกตัน
อืม
นะครับ
เวลาตั้งเสาเข็มใช้
อืม ๆ
ซึ่ง
กี่ต้นนะครับ
ซึ่งมันจะมีหลาย ๆ ลักษณะ
ไอเนี่ยใช้
ค่ะ
นะครับ
เป็น
ที่ในงานนี้
ต้นหกต้นเองเหรอน่าสูง
ก็เลยมาต่อให้ดูหลายแบบ
ผมตั้งสูงจากพื้น
คอนเซ็ปต์
อ๋อ
ประมาณ
ของกล่องก็คือว่า
ประมาณเมตรห้าสิบ
กล่องใบนี้พี่นึกภาพเหมือน iPhone พี่อะ
ค่ะ ๆ
เราขายเราขาย
แล้วต้นนี้กี่ต้น
ระบบอัจฉริยะให้พี่หมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่พี่เพิ่มคือพี่อยากให้มันเป็นอะไรนะพี่เป็นได้หมด
เขามีแผงไม่เหรอแต่ละต้น ใช้เสาสักกี่
ใช่ไหมฮะพี่อยากให้เป็นห้องนอนลูก
อืม
บ้านลูกชายเอ่อบ้านปาร์ตี้ บ้านของคุณอาคุณลุงอากงอาม่า
ผมก็ใช้เสาไซส์แบบนี้เลยใช่ไหม
อืม
ที่ดีไซเนอร์เราก็จะ
หกต้น
interior ให้อีกรอบหนึ่ง
อื
โดยที่คิด
ม ๆ ๆ ๆ
cost ออกจากกัน
หกเจ็ดสี่สอง
อืม
กล่องราคาหนึ่ง
ก็สี่หมื่นสอง
อืม
ดีไซเนอร์ interior built-in ราคาหนึ่ง
อีกราคาหนึ่ง
เราจะไปตั้งเป็นผม
ซึ่งเราทำได้เองหมดเพราะว่าบริษัทเราครบวงจร
ผมมีตัว
เพราะฉะนั้น
อืมๆ
กำแพงจะไปตั้งอยู่กำแพงนิดนึง
เนี่ยพี่จะซื้อแต่กล่อง ทำอะไรเองก็ได้
ก็เดินขึ้นได้อะไร
หรือพี่อยากจะให้เรา fully furnished เราก็ทำให้พี่ได้
อืม อืม
ก็เพิ่ม on top เข้าไป
ก็ไปใช้กิมเหล็กอยู่แล้วครับเพราะว่า
ซึ่ง
อือๆ ๆ
ไปทำ packing ไว้
จะประหยัดกว่าพี่ไปซื้อเอส บี มาใส่
ก็ดีครับ
เพราะมันมัน
อืมหมายถึง interior ข้างใน
น้อง
มัน
เออ
งานเดียวงานเดียว
built in
ค่ะ ๆ ๆ ๆ อืม
ดีครับดีครับน้องเขา
ครับผม
แล้วเรื่องฐานราก
เก่งครับน้องเก่ง
หรือว่าเราจะต้องเตรียมพื้นที่ยังไง อะไรอย่างเงี้ยคะ
อ่า นี่เรื่องที่สองก็คือว่าระบบโมดูลตัวนี้พี่นึกภาพว่าเหมือนพี่ซื้อกล่องเสร็จไปวาง
อา ค่ะ
สมมติถ้าเกิดพี่มีพื้นคอนกรีตอยู่แล้ว อย่างงานนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
งานนี้ไม่มีเสาเข็ม
ค่ะ วางเลย
พี่ก็วางได้เลยเพราะพื้นมันแข็ง
แค่รับน้ำหนัก ขอ ขอให้รู้ว่ามันรับน้ำหนักได้พอ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่เป็นพื้นนิ่มอย่างที่เป็นพื้นดิน
อืม เออ
ก็เหมือนสิ่งก่อสร้างทั่วไปที่เกิดว่า
ก็คือต้องมีฐาน
เราควรจะมีเสาเข็มเอาไว้ เพราะว่าดินมันจะทรุด
อืมๆ
ซึ่งเสาเข็มของเราเนี่ยเป็นเสาเข็มระบบใหม่ของโลก
อืม
แต่จริงๆแล้วมันเราไม่ได้ผลิตเสาเข็มเองนะฮะ
อืม
เสาเข็มมันมีอยู่แล้ว แต่เป็น system ใหม่ของโลกเขาเรียกว่าเสาเข็มแบบตีเกลียว
อ๋อคือคุณวางเสาเข็มให้ด้วย
ใช่ นี่ไงเสาเข็มคือแบบนี้ มัน
อ๋อ
หลักการของเสาเข็มคือน็อตขนาดยักษ์
อืม ๆ ๆ ๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอะฮะ
แต่เดิม